ฮะเอ็งพูดว่าอะไรนะจะตีเราเนี่ย ไม่เอาไม่เอา
เพราะมันได้ของกากมันไม่คุ้มนะทุกคนแนะนำเลย
โอเคนะฮะ ท่านผู้ชมซึ่งพวกเรากลับมาอีกเกมหนึ่งนะฮะซึ่งรอบนี้เป็นเกมอะไรไม่รู้ เพื่อนผมชวนนะฮะแบบนี้ ซื้อสินค้าราคาถูกเอาอะไรดีอ่ะ อุ้ยใครเอาอะไรมาตีหน้าเนี่ย ผมมีเงิน0
คุณดินสอใช่ไหม
บาท
ฝากติดตามเพื่อนผมด้วยไม่งั้นเพื่อนผมจะไปหลักวันที่บ้านคุณ
อุ้ยผมมีเงิน1 บาทอุ้ยผมมีเงิน2 บาทผมต้องเก็บเงินตามบนพื้น
อุ้ย ไม่ไปที่ธนาคารก็ได้นะ แต่เป็นดี
อ้าวอันดาตาย
ที่ไม่ดีเลยไหม
เราเห็นอันดาตาย
ทุกคนแนะนำนะ บางครั้งเขาให้เราซื้อให้เข้าร่วมกลุ่มแล้วมันจะได้ของใช่ไหมแนะนำนะอย่าเข้าบอกเลยมันไม่คุ้มค่า มันบอกว่าจะได้ของแรใช่ไหมแต่มันไม่คุ้มค่าเลยมันกากอ่ะ ทุกคนอย่าเลย แต่ ถ้าคุณติดตามเพื่อนผม เพื่อนผมจะไม่ไปหลอกหลอนที่บ้านคุณนะ บอกแค่นี้แหละ
มา ผมซื้อของมา2 อย่าง
อุ๊ย
เดี๋ยวไป check out กัน check out มา มูลค่านี้ซื้ออันนี้ก็ซื้อโอเค
2,000 เอง
มาดูกันนะฮะ โอเคผมจะเอา อันนี้ดีกว่านะฮะโค้กเอาไปตีหน้าเพื่อนนะฮะ
เฮ้ยแกบอกว่าอะไรนะ
เอาโค้กไปตี ATM นะฮะ
เอออย่างนั้นแหละใช่
โอ้ยเพื่อนอย่าตีโอ้
ดีแล้วมันใช้เงินนะ
เพื่อนอย่าตีเราเลือดเรา
อย่าตายนะ
เลือดเรา จะตายจะตายแล้ว
กดติดตามให้เพื่อนผมรอด
เขาไล่ตามผมช่วยผมด้วย ถ้าเกิดตายมันจะเกิดอะไรขึ้น
กดติดตามให้เพื่อนผมรอดด้วยนะทุกคน กดติดตามให้เพื่อนผมด้วยถ้าใครกดติดตามแล้ว
อันดาช่วยด้วย อันดาช่วยเราด้วย
เพื่อนผมจะหายจากอากาศ เอ้า เอ้า
เราจะตี ATM เราจะตี
ไหน
ATM เราจะตี ATM
จริงเหรอ โอ้ยดีก็ ถือว่าเป็นเพื่อนนะ
อันนี้อะไรเนี่ย คืออะไรอ่ะ
ไหน
อันนี้คือกรรไกร
ดับไปติด
ในคูเบลดี้อันนี้คือไม้เรียวที่เอาไว้ตี
อุ้ย
อ้า
อ้าว เขาใช้ไม้อ้อนหันฟาดคน
เอาเงินหายหมดเลย
ไม่นะใจร้ายมากเลยทุกคน เขาใจร้ายเกิน
เงินหายหมดเลย ผมจะซื้อ Poppy Candy ให้ได้
โอ้
หนูอยากได้นมอ่ะ
มิว
ผมจะซื้อ Poppy Candy
ป๊อปปี้แคนดี้
อุ๊ยอุ๊ยอันนี้300แน่แพงอ่ะ
ไม่แพงนะมี1,000แล้ว
โอ้โหเงินเยอะจัง
แล้วสะสมไปเรื่อยๆ เพราะเราเอามาซื้อทีวีมันแรงแต่โอกาสเกิดน้อย
เอาอันนี้ดีกว่า
เมื่อไหร่ ATM เกิดที่อยากได้เงิน ATM
อุ๊ยเจอ ATM
อุ้ย อุ้ยไม่เอาอ่ะคนนั้นโหดเลย มันต้องมีคนฟาด ATM ให้ตายก่อนหนึ่งคนแล้วมันจะเกิดหนึ่งตู้ แบบนี้
สวัสดีอันดา ตรงนี้อะไรเนี่ย บะหมี่สระน้ำอะไรไม่รู้ อันดาระวัง มีคนจะมาแย่ง
ไม่เป็นไร เราต้องแบ่งปันเขาไว้ก่อนเดี๋ยวเขาฆ่าเรา อุ้ยอีก
อุ๊ยอุ๊ย
น้องไก่ทะ
เราจะซื้อบอลชอน
เออซื้อดิ
ซื้อบอลชอน
ซื้อเลยมิวซี แนะนำนะเอ็งเก็บเงินซื้อโทรทัศน์นู่น ดี
โทรทัศน์อยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยมัน restock แล้วน่ะ restock แล้วอีก35วินะ
มันกี่บาท
ใครอยากเล่นนะทุกคนเดี๋ยวเพื่อนผมปักไว้ให้ว่าชื่อ map อะไร ไม่รู้จะปักหรือเปล่าเนี่ย แต่อาจจะปักก็ได้
ปักไม่เป็น
ใส่ในคอมเมนต์ไงใส่ในคอมเมนต์ชื่อ map ชื่อ map
ทีวีกี่บาท
ทีวีน่าจะประมาณ 1,000 ไม่ก็2,000นะ
โอ้โหใครเราไม่ซื้อดีกว่า
เก็บเงินมันคุ้มค่า
มันไม่คุ้มค่า
มันคุ้มค่า
มันไม่คุ้มค่าสำหรับเรา
เช็ค ซื้อ ได้มาแล้วทีวี อันใหม่ การโจมตี120เยอะกว่าดาบ lightsaber อีก 5,000 เท่า อุ๊ย มีเพื่อนคุยเย่
เอานี้ดีกว่า
เราจะมาฆ่าเพื่อนคนนี้นะ มันโหดร้ายนิดนึงแต่ก็ต้อง เนี่ยเอ้ย นี่แรงมากทุกคน แรงมากแรงมาก
ผมจะฆ่าคนนี้ผมจะฆ่าคนนี้
ปึ้ง ปึ้ ง ปึ้งปึ้ง
นี่ผมจะฆ่าคนนี้เลย
ปึ้งเรียบร้อยไปอุ้ยอี lightsaber อี lightsaber หนีก่อนหนีก่อนทุกคน
นี่ผมอยากฆ่าคนนี้มากเลย
หนีทุกคนหนี ถ้าเจอคนแรงๆเนี่ยคือหนีอย่างเดียวไม่มีทางรอดหรอก ป้าเขานะสู้ๆ
อันดาตีเราอันดาตีเรา อันดาตีเราทำไม
เราไม่ได้ตั้งใจนะ
อันดาตี
เราไม่ได้ตั้งใจ โอ๊ยตุย ตุยแน่ๆตุย
สวัสดีครับคนที่ขุดเหรอครับ คนขุดใช่ไหม
ตุย
ขุดใช่ไหมผมขอ ขุดใช่ไหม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 
Lightsaber ปึ้ง เราจะฆ่า lightsaber ให้ได้
ปึ้งนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย
นี่ lightsaber lightsaber
อ้าวเขาหนีผม อ้าอ้า
lightsaber
ผมตาย
แบบอื่นไหม
ฟรีรางวัล
คือถ้าอยากเล่นแบบไหนอ้าวตุยทุกคนผม
เข้ากลุ่มสินค้าหายาก ช่างมัน อ๋อไอ
อ๋อ
สินค้าหายากคือคนที่แล้วที่เขามาฆ่าผมนะไอคนที่ถือ pickaxe เลยดังนั้นอ่ะ คือคนที่แล้วที่เขามาฆ่าผม
Pickaxe กระทะก็แรงนะทุกคน ใครอยากเล่นนะแบบชื่อว่า อะไรนะ แบบชื่ออะไรนะ music แบบชื่ออะไรนะ
ไม่รู้ไม่ได้ดู เองเป็นคนเข้าเราจอยเองเราไม่ได้ดู
ตอนแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวผมไปปรุงยาแป๊บนึงในแบบนึง
ตีฉัน ตีฉันตีฉันตีฉัน
แบบที่ผมเล่นที่แบบปรุงยา
ตีฉัน ตีฉัน โอ้ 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 โอ้
พวก
โอ้โอ้เขาจะฆ่าผมแล้วโอ้ อ่ะโอ้
เป็นกำลังใจให้เพื่อนผมด้วย
อ้าวว้าวโอ้เขาจะมาฆ่าผมแล้วโอ้
เป็นกำลัง ใจ
อ้าว
ให้เพื่อนผมด้วย
ตายอีกแล้ว
เป็นกำลังใจให้เพื่อนผมด้วยทำให้เพื่อนผม ทำคลิปได้เยอะๆและเอามาลง ให้ทุกคนดูแบบนี้ด้วยการกดติดตามแค่นี้
เพื่อนผมอยากให้กดติดตามมากเลย
กดติดตาม ใช่พูดทั้งวันเลยอะตั้งแต่
อุ้ยมีกีตาร์ด้วย 1,000 นะอยากได้อ่ะ
ต้อง พูดแล้วแหละนะ
อยากได้แต่แพงเกินไป
เก็บเงินซื้อทีวี
เก็บเงินเดี๋ยวเราก็ตาย
แอนนี่ อย่าไปวุ่นวายกับคนอื่นเขา เดี๋ยวเขาก็จะฆ่า
เลยไม่ได้วุ่นวายเลยเดี๋ยวเขาจะฆ่าเรา
ไม่จริงถ้าเองไม่ได้ทำเขาก่อนนะ
เนี่ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยมันจะฆ่าเราละ เนี่ยไอ้โลกิเนี่ยมันจะฆ่าเราอีกแล้วเนี่ย
ลูกิ
แล้วมันโจมตีเราได้ไงเนี่ยเรายังอยู่ระยะห่างมันมากเลยนะเราจะตายอีกแล้ว เนี่ยเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะมันจะฆ่าเราตายอีกแล้วอ่ะ
นั่นหรือเปล่า อุ้ย
เนี่ยมันจะฆ่าเราตายแล้ว
สู้ๆในการหนีแล้วกันนะ ทุกคนวันนี้ผม อยากให้ทุกคนกดติดตามเพื่อนผมมาก
ตาย เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยชอบเกมนี้เลยว่ะ
คือผมอยากไลฟ์สดนะ ถ้า ถึง50เมื่อไหร่พวกผมจะไลฟ์สดได้แล้ว ถ้าไลฟ์สดได้เดี๋ยวผมจะวิ่งรอบหมู่บ้าน เอาวิ่งรอบโรงเรียนเลย เพื่อนผมเป็นพยานได้ แต่ต้องกดติดตามนะให้ถึง50ก่อน ถึงจะทำนะ โอเคไหม โอ้โหต้องกดติดอุ้ยกดติดตามด้วยนะ กดติดตามด้วยนะ ตอนนี้เป็นเวลา6 โมง โอ้หลังมากหลังมาก กลับมาเหมือนเดิม รอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมมานะ รอแป๊บ มาแล้วมาแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวผมไปฟาร์มก่อนนะ ท่านผู้ชมนะคะแล้วตอนนี้ผมก็ได้ถังน้ำยักษ์แล้วนะฮะ ไปซื้อมา แล้วผมก็จะเอาไปครอบหัวเพื่อนคนนี้นะคะที่เขาเคยฆ่าผมไป3 รอบ
ผมว่าจะไม่ใช่ผมนะ
มัน safe zone อยู่อะ มัน safe zone อะทำ ไม่ยุ่งแล้วกัน เนี่ยมัน safe zone อยู่อะมัน อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยเลื่อยเลื่อยเลื่อยเหรอ เลื่อยเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยโหดอยู่โหดอยู่โหดอยู่ โหดอยู่โหดอยู่ผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษไอโลกีไอโลกีผมขอโทษไอโลกีแอะผมขอโทษแต่อย่างน้อยผมก็ไม่มีเงินให้คุณหรอก ไม่น่าไปยุ่งเลย ผมจะยุ่งกับคนนี้แทน ยุ่งไม่ได้ เนี่ยไอ้คนเลื่อยเนี่ยมันฆ่าผม ผมจะเก็บเงินก่อน อันนี้ไม่อยากได้ อุ๊ย โอ้ ไม่อยากได้ ผมต้องการของดีๆอ่ะ โอ้โห มีดอีโต้พัน สวัสดีครับ สวัสดีครับน้อง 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 นี่ อุ้ย น้อง check out เลยเหรอพี่ น้อง check out แน่เลยอะน้องน่าจะไปแคชเชียร์แล้วอะน้องวิ่งหนี อ๋อนี่ไง นี่ไงน้อง น้องวิ่งไปหนีไปแคชเชียร์ หรือคนละคนอะ วิ่งหนีกันหมดเลย น้องมานี่ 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 ไอ้โลกิ อีเลเซอร์ไปไกลๆ นี่อีโลคี ตาย ผมไม่น่าไปฆ่าโลกิเลย เอาดีโลกิ เอาดีโลกิ อ๋อเขา safe zone อยู่
ก็อยากไปฆ่าเขา เดี๋ยวก็ตายแค้นหรอกนะ
เราไม่เห็นอันดาเลยอันดาอยู่ไหน
เข้ามาฟาร์ม map อีก map นึงนะ
ทำไม
ตามด้วย
อันดาก็พูดจะติดตามเนาะ
ใช่ต้องพูดแต่กดติดตามไม่งั้นเดี๋ยวเขาไม่กดติดตามกัน เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยทีวีประมาณ1,700
ไม่มี ดีมาก
อุ้ยทำไมเขาตีเร็วเขาตีเร็วอ่ะ
เขาหมุนติ้วติ้วหรือเปล่าเขาหมุนแล้วก็ตี
ไม่เขาตีเร็วมากอ่ะ
เขาอาจจะ
เขาใช้แครอทแต่ตีเร็วมาก
โปรหรือเปล่า
ท่านผู้ชมนะคะ แล้วพวกเราก็กลับมากับ map Find the Brainrot นะฮะ
แล้ว
ซึ่งมันอัปเดต ซึ่งผมยังเก็บไม่ครบ ผมเก็บคริสต์มาสครบแล้วนะฮะ แต่ว่าเหลือ Overworld ที่มันอัปเดต แล้วมันก็จะอัปเดตอีกแล้ว แต่ช่างมันเถอะนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปยุ่ง ไอ้พับบอคืออะไรผมอยากรู้มากเลย ไอ้พับฟ้าบอ มีตัวนี้
กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อนผมด้วย
Los ใช่ใช่ Los Lucaracha
หรอ
Small Enter Secret Cave ไอ้ Los Lucaracha อยู่ตรง ทำไมเกมมันแหลกน่ะ มันอยู่ไอ้ตรงล่างรวมที่ผมเคยเก็บ แต่ล่างรวมอยู่ไหน สไปเดอร์แมว สไปเดอร์แมว สไปเดอร์ทัวสไปเดอร์ทัว
บัก
มันกำลังไป เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ หลุมศพ มันมาจากไหนอ่ะ หลุมศพตรงนั้น หวัดดีน้องตุงตุงตุงซีโตส
ของทงหรือเปล่า
เออ หลุมศพตุงตุงไง เนี่ย มันมีเขียนด้วยตุงตุงตุงซาฮู เฮ้ย มีพั่ว พั่ว พั่วทำอะไรได้ปะ เฮ้ย พั่วคลิกได้ พั่ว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  เฮ้ย ทุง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 ซุงทุงซาฮูระ ว้าวว้าวผมต้องการน้องทุง ผมต้องการน้องทุง น้องทุงอยู่ไหน นี่ผมต้องการน้องทุง น้องทุงกลับมาแล้ว เย้ เดี๋ยวนะ น้องทุง โอเค น้องทุงกลับมาแล้ว ใน Find the Brainrot มีน้องทุง เออ ไอ้ร่างรวมมันอยู่ตรงไหนเนาะ อ๋อ ร่างรวมอยู่นู่น เห็นแล้ว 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 ร่างรวมอยู่นู่น สไปเดอร์ทัวร์ สไปเดอร์ทัวร์ นี่น้อง มันอยู่ข้างล่าง ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเค เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ ซึ่งเพื่อนผมไม่อยู่ในเกมนะฮะ เพื่อนผมมองไม่เห็นนะฮะ เมื่อกี้นี้เพื่อนผมมองไม่เห็นจริงๆนะฮะ แล้วเพื่อนผมก็ไม่อยู่ด้วย เนี่ย
เห็นนะ
ไม่มีอะไรนะฮะ เพื่อนผมอยู่นะฮะ แล้วเพื่อนผมอยู่ไหนอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แต่หวังว่าผมจะไม่ตกอีกแล้ว เอ้ย ไม่มีอะไรนะฮะ ไม่มีอะไรจริงๆ
เห็น ว่าตกลงไป
<laughs> โอเคนะแล้วผมก็กลับมาแล้วนะฮะโอเค เราต้องไปเกาะ พวกเราต้องไปเกาะ พวกเราต้องไปเกาะ What the heck
บอกว่าจะไม่
ผมบอกว่าพวกเราจะไปเกาะแต่พวกเราเกาะไม่ได้ อ๋อนี่ไงเกาะห้อยไว้แบบนี้ แล้วก็ ลงมาข้างล่าง อ่ะลงมาข้างล่างอีกอ่ะ ลงมาข้างล่าง แล้วก็ลงมาตรงนี้ อ่ะแล้วผมก็จะเปิด
คนใครเป็นบ้างกดล็อกแล้วมันจะง่ายขึ้นใช่ไหม
ตรงนี้ไม่มีงั้นก็ไปตรงนั้น จืบนี่แบบง่ายๆเลยอุ้ยนั่นอะไรอ่ะสีแดงๆว่าตรงนั้นต้องมีอะไรแน่นอนเลย แต่มันเป็นพื้นสีแดงๆ อุ้ย มีอะไรข้างบน อุ้ยมันมีอะไรข้างบนท่านผู้ชม ลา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 
ตอนนี้ผมไม่ลันลามากเพราะผม
ลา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 
ลาลาลา
โอเคโอเค ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ว่ะ ตอนนี้ผมต้องแก้ไขปริศนาลอสลูกลาชา เกือบตก เย้น้องลอสลูกลาชา น่ารักมากเลยอุ๊โอเคได้แล้วได้แล้วโอเคไปตัวต่อไปก็คือไกลเอาไม่ใช่ผม เฮ้ยนี่ไงคอฟฟินตุงตุงตุง โฮม หลุมศพงั้นเหรอ พวกเราลองกลับไปดูหลุมศพอีกรอบหนึ่งเซมันน่าจะมีแบบตุงตุงตุงแบบอยู่ในหลุมศพนะ ว่าไหม โอเคสงสัยเพื่อนผมไปลาลาลาอีกแล้ว
ไม่ได้ไปไหน
<laughs> ทำไมไม่ตอบเฮ้ยนี่ไงในนี้ลงได้ คลิกได้ นั่นไงว่าแล้ว ตึงคอฟฟินตุงตุงตุงซาหัว อ่ะถ่ายหน้าปกคลิปแป๊บ โอเคนะคะท่านผู้ชมไปหาตัวอื่นกันต่อนะฮะ ซึ่งอันนี้ชิลลี่ชินมันจะออกมา ไม่มีแล้วเหรอ1 2
ก็ให้ทหารทุกคนปลอดภัย
3
ก็ไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในประเทศ
โอ้ยเกมแรกอะ
อยากให้จบไวๆเลยค่ะไม่อยากให้วุ่นวาย
ขาดไอตัวนี้ แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมไปหาก่อน ผมรู้แล้วนะคะทำไงนะฮะ แค่กดอีกตัวเมื่อกี้นี้แล้วท่านผู้ชมก็จะได้นะฮะ ส่วนไอ้พัฟฟ้าบอมันอยู่ตรงนี้นะฮะ ตามผมมา นี่ มันแอบเนียนมากนะฮะ และอีกตัวหนึ่งนะฮะก็คือ ตัวนี้ ซึ่งมันน่าจะอยู่ตรงปากกา นั่นไง กระโดดออก เก็บอ้าว มันอยู่ข้างใน คืออะไร มันตอบยังไง ผมไม่รู้ แป๊บหนึ่งนะ รอบนี้เปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้ว เฮ้ยได้เฉย ตอบศูนย์นะฮะ โอเค ซึ่งที่เหลือ เหลือไอ้ตัวนี้ ซึ่งมันจะเป็นตุรกีที่วิ่งออกมาจากราง ซึ่งผมเคยเจอแล้วรอบหนึ่งคลิปที่แล้วนู่นนะ แต่ว่าผมไม่ได้กด นั่นแหละประเด็น แล้วผมจะเก็บยังไง มันจะมีโอกาสออกหรือว่ามันจะออกตอนไหนผมไม่รู้ มันจะออกตอนไหนอะทำไงดี เดี๋ยวผมไปค้นหากันนะว่ามันต้องหาไง ผมรู้วิธีแล้วนะคะ คือต้อง กดไอ้ตรงธงอเมริกานั่นนะฮะ พอกดเสร็จแล้วธงวันนั้นก็จะเปลี่ยนแล้วมันก็จะมีตุรกีออกมา นี่ไง ออกมาแล้วออกมาแล้วกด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  เก็บได้แล้ว ซึ่งอีก6ตัวสุดท้ายจะออกมาจากรางนะฮะ ซึ่งสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ Bye bye see you again later อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วย ถ้าเกิดจะให้ผม live stream ได้ต้องกดให้ผม 50 ผู้ติดตาม โอเค